ลูกหลานเอ๋ย เคยรู้สึกไหมว่า เงินขาดมือ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด เงินทองที่ควรจะได้ก็ไม่เข้ากระเป๋าสักที เหมือนมีอะไรมาขวางกั้นทางเดินของโชคลาภเอาไว้ แล้วเราก็ได้ยินเคล็ดลับสารพัดที่เขาแชร์กัน โดยเฉพาะเคล็ดลับที่ว่า พลังที่ซ่อนเร้นของเหรียญ1 บาท ไขกุศโลบายโบราณ วางไว้มุมนี้ของบ้าน พลิกชะตาคนเงินขาดมือ คำถามที่ลูกหลานหลายคนสงสัยและอาจจะกระซิบถามยายก็คือ ยาย แล้วมันจริงเหรอ มันช่วยคนเงินขาดมือได้จริงๆเหรอ วันนี้ยายจะมาถอดรหัสเคล็ดลับนี้ให้ฟังกันอย่างลึกซึ้ง ว่ามันเป็นเพียงความงมงาย หรือมันคือกุศโลบายชั้นครูของคนโบราณ ที่ซ่อนหลักการสำคัญบางอย่างไว้ ชื่อตอนของเราในวันนี้จึงตอบคำถามของลูกหลานโดยตรง นั่นคือ พลังที่ซ่อนเร้นของเหรียญ1 บาท ไขกุศโลบายโบราณ วางไว้มุมนี้ของบ้าน พลิกชะตาคนเงินขาดมือ เรื่องนี้ไม่ใช่การเสกเงินจากอากาศ แต่คือการจัดระเบียบพลังงานในบ้าน และตั้งโปรแกรมจิตใจของเราใหม่ เพื่อเปิดทางให้ความอุดมสมบูรณ์ได้ไหลเข้ามาอย่างสะดวก ถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังยายอธิบายกันเลย หลักการนี้ต้องบอกลูกหลานก่อนว่า เป็นภูมิปัญญาที่ผสมผสานกันระหว่างความเชื่อไทย เรื่องการเคารพเจ้าที่เจ้าทาง และก็ศาสตร์ฮวงจุ้ยที่คนไทยเชื้อสายจีน ท่านยึดถือและปฏิบัติกันมานาน จนกลายเป็นเคล็ดลับที่ใช้กันแพร่หลาย มุมนั้นคือมุมไหน ในศาสตร์เหล่านี้ มุมที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภและความมั่งคั่งโดยตรง ก็คือมุมซ้ายสุดด้านใน เมื่อเราหันหน้าออกจากประตูบ้าน หรือถ้าจะระบุให้ชัดเจนตามหลักวิชาก็คือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือทิศอาคเนย์ของตัวบ้านนั่นเองทำไมต้องเป็นทิศนี้ โบราณท่านว่า ทิศนี้เป็นทิศแห่งลม ในทางฮวงจุ้ยคือธาตุไม้ เป็นทิศที่กระแสพลังงานดีๆ หรือว่าชี่แห่งความอุดมสมบูรณ์ จะพัดพาเข้ามาสะสมตัว ถ้ามุมนี้สะอาดและสว่าง เงินทองก็จะไหลเวียนดี แต่ถ้ามุมนี้รก มืด หรืออับเฉา กระแสการเงินก็จะติดขัด ทำไมต้องเหรียญ 1 บาท เหรียญ 1 บาทไม่ใช่มีค่าน้อยนิด แต่ในทางสัญลักษณ์ มันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่มาก เลข 1 คือความเป็นหนึ่ง หมายถึงการเริ่มต้นที่ดี ความเป็นที่หนึ่ง การรวมพลังงานทั้งหมดให้เป็นหนึ่งเดียว เหรียญคือธาตุโลหะ เป็นสัญลักษณ์ของเงินทอง โก หรือเมทัลที่จับต้องได้ เป็นตัวแทนของความมั่งคั่ง เหรียญบาทไทย มีรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมีรูปของพระวัดพระแก้วในเหรียญรุ่นเก่าๆ หรือสัญลักษณ์อื่นๆ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งมงคลสูงสุดของแผ่นดิน การนำเหรียญ 1 บาท ไปวางในมุมโชคลาภจึงเป็นการวางมงคล เพื่อกระตุ้นพลังงานดีๆ ให้ตื่นขึ้น วิธีการปฏิบัติตามอย่างเป็นขั้นตอน หากลูกหลานจะทำให้ทำด้วยความประณีต ไม่ใช่แค่โยนเหรียญไปแล้วจบ ยายมีขั้นตอนที่ถูกต้องมาบอกดังนี้
ขั้นที่ 1 การเตรียมเหรียญ ห้ามใช้เหรียญที่สกปรก หรือเพิ่งได้ทอนมาจากตลาดเด็ดขาด ให้เรานำเหรียญ 1 บาท หรือเหรียญ 5 10 ก็ได้ แต่เลข 1 มีความหมายดีที่สุด ไปล้างให้สะอาดที่สุด อาจจะล้างด้วยน้ำเกลือ หรือขัดด้วยน้ำมะขามเปียก ให้เหรียญนั้นสว่างไสวแวววาว นี่คือการชำระล้างพลังงานลบ หรืออัปมงคลที่ติดมากับเหรียญ ขั้นที่ 2 การเตรียมสถานที่สำคัญที่สุด ให้ลูกหลานไปที่มุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้าน ถ้าไม่รู้ทิศให้ใช้แอปเข็มทิศในมือถือช่วยหา เมื่อเจอมุมแล้วสิ่งที่ต้องทำคือทำความสะอาดมุมนั้นให้สะอาดที่สุด กวาดหยากไย่ เช็ดฝุ่น ถูพื้นให้สะอาดเอี่ยม ห้ามให้มุมนั้นรกเด็ดขาด ถ้ามีของวางเกะกะให้ย้ายออกไป มุมนี้ต้องเปิดโล่งและสว่าง ขั้นที่ 3 การวางเหรียญและการตั้งจิต หัวใจของพิธี เวลาที่มงคลควรทำในยามเช้าที่แสงสว่างกำลังดี แนะนำให้เป็นเช้าวันพฤหัสบดี วันครู หรือเช้าวันศุกร์ วันแห่งโชคลาภ การตั้งจิต ถือเหรียญที่ล้างสะอาดแล้วไว้ในมือ พนมมือขึ้น แล้วตั้งจิตอธิษฐานถึงพระแม่ธรณี และท่านเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาบ้านเลขที่ บอกที่อยู่ ในวันนี้ ข้าพเจ้าได้ทำความสะอาดมุมมงคลนี้แล้ว และขอนำเหรียญมงคลนี้มาวางไว้เพื่อเป็นการเบิกทาง ขอท่านจงเปิดทางโชคลาภ เปิดทางเงินทอง ให้ไหลมาเทมาสู่ข้าพเจ้าและครอบครัว ให้ทำมาค้าขึ้น ให้เงินทองไม่ขาดมือ คิดสิ่งใดที่เป็นสัมมาอาชีพ ขอให้สำเร็จโดยง่าย การวาง ค่อยๆ วางเหรียญลงที่มุมนั้นอย่างนอบน้อม บางตำราอาจจะให้วางบนผ้าแดงเล็กๆ หรือใส่ในถ้วยเล็กๆ สวยงามก็ได้ แต่การวางกับพื้นสะอาด ก็ถือว่าเชื่อมพลังกับดินโดยตรง ทีนี้ยายจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่า ทำไมการกระทำเพียงเล็กน้อยนี้ มันถึงส่งผลต่อชีวิตเราได้ นี่คือกุศโลบาย ไม่ใช่ไสยศาสตร์ การเอาชนะความขี้เกียจและความรกรุงรัง คนโบราณท่านฉลาดมาก ท่านรู้ว่า ความยากจนกับความสกปรกมักจะมาคู่กัน มุมอับของบ้านคือที่ที่พลังงานไม่ดีมันสะสมตัว ความรกรุงรังคือสัญลักษณ์ของชีวิตที่ติดขัดและวุ่นวาย การที่ท่านหลอกให้เราลุกขึ้นมาทำความสะอาดมุมที่รกร้างที่สุดในบ้านได้สำเร็จ นั่นแหละคืออานิสงส์ข้อแรก เมื่อเราทะลวงความสกปรกทางกายภาพออกไป พลังงานในบ้านมันก็ไหลเวียนได้สะดวกขึ้นจริงๆ ความอับชื้นหายไป อากาศถ่ายเท คนในบ้านก็ปลอดโปร่ง นี่คือวิทยาศาสตร์ การเปลี่ยนจิตจากขาดแคลนสู่การเตรียมรับ ในยามที่ลูกหลานเงินขาดมือ จิตใจของเราจะห่อเหี่ยวและจดจ่ออยู่แต่ความไม่มีและความกังวล แต่พิธีกรรมนี้มันบังคับให้เราหยุดความกังวลนั้น แล้วหันมาลงมือทำบางอย่างที่ประณีต มันคือการเปลี่ยนคลื่นพลังงานในใจเรา จากจิตที่หดหู่ไปสู่จิตที่ตั้งมั่นและเตรียมพร้อม การทำความสะอาดและการวางเหรียญ คือการประกาศเจตนาจำนงกับจิตใต้สำนึกของเราเองว่า ฉันพร้อมแล้วสำหรับความอุดมสมบูรณ์ จิตที่เปิดรับนี่เอง
อานิสงส์และผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น อานิสงส์ทางใจ ผลทันทีคือความสบายใจ เมื่อเราได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้เคล็ด ความกังวลก็จะลดลง เมื่อความกังวลลดลง ปัญญาก็เกิด เราจะเริ่มมองเห็นลู่ทางทำมาหากินใหม่ๆ ที่เคยมองไม่เห็น อานิสงส์ทางกายภาพ ผลระยะกลาง คือบ้านสะอาดขึ้น สุขภาพจิตของคนในบ้านดีขึ้น เมื่อบ้านน่าอยู่ สมองก็ปลอดโปร่ง มีแรงออกไปสู้กับงาน การเงินที่เคยติดขัด เพราะการตัดสินใจผิดพลาด ก็จะค่อยๆ ดีขึ้น เพราะเรามีสติมากขึ้น อานิสงส์ทางพลังงาน ตามความเชื่อ เป็นการให้เกียรติสถานที่ คนโบราณท่านมีบันทึก หรือคำบอกเล่าสั้นๆ เสมอว่า คนใดที่ให้เกียรติแผ่นดินที่อยู่อาศัย พระแม่ธรณี หรือเจ้าที่ แผ่นดินนั้นก็จะให้คุณ การวางเหรียญจึงเหมือนการจ่ายค่าเช่า หรือวางเงินขวัญถุงให้กับพลังงานที่ดูแลบ้าน ท่านก็จะเปิดทางให้เราทำมาหากินได้สะดวกขึ้น ถ้าเราจะถอดรหัสเรื่องนี้สู่โลกยุคใหม่ ยายขอบอกเลยว่า นี่คือหลักจิตวิทยาการจัดการ หรือ Management Psychology และกฎแห่งแรงดึงดูดที่ชัดเจนที่สุด 1. ในทางจิตวิทยา The Broken Window Theory ทฤษฎีหน้าต่างแตก ทฤษฎีนี้บอกว่า ถ้ามีหน้าต่างแตกบานเดียวในตึก แล้วไม่มีใครซ่อม ไม่นานตึกทั้งตึกก็จะเละเทะไปหมด เพราะคนจะรู้สึกว่าที่นี่ไม่มีใครดูแล กลับกัน บ้านที่รกแค่มุมเดียว มันจะส่งพลังงานให้เรารู้สึกขี้เกียจและปล่อยให้ส่วนอื่นรกตามไปด้วย การที่เราลุกขึ้นมาซ่อมหน้าต่างบานนั้น หรือทำความสะอาดมุมเดียวนั้นให้ดีที่สุด มันคือการสร้างจุดเริ่มต้นแห่งชัยชนะ A small win มันสร้างแรงกระตุ้นให้เราอยากทำความสะอาดส่วนอื่นต่อไป เมื่อบ้านทั้งหลังสะอาด ชีวิตเราก็จะถูกจัดระเบียบใหม่ทั้งหมด ในทางกฎแห่งแรงดึงดูด คุณโฟกัสที่สิ่งใด สิ่งนั้นจะขยายใหญ่ ถ้าเราโฟกัสที่หนี้สินและความขาดแคลน เราก็จะดึงดูดแต่เรื่องเสียเงิน เคล็ดลับนี้บังคับให้เราย้ายโฟกัสไปอยู่ที่การเตรียมรับความมั่งคั่ง เหรียญที่สุกใส และการจัดพื้นที่ว่าง คือมุมที่สะอาด เพื่อรอให้สิ่งดีๆ ไหลเข้ามา เมื่อจิตเราเปลี่ยน โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตาม ณ จุดนี้ของเนื้อหา
ลูกหลานเอ๋ย ภูมิปัญญาของคนโบราณนั้นลึกซึ้งเสมอนะจ๊ะ เห็นไหมว่า แค่เหรียญบาทเดียว มันไม่ใช่เรื่องงมงายเลยนะ แต่มันคืออุบาย ให้เราลุกขึ้นมาเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง หากลูกหลานคนไหน ฟังแล้วตื่นรู้ รู้สึกว่านี่คือเคล็ดลับดีๆ ที่ต้องบอกต่อ ยายก็ขอเมตตาจากลูกหลาน ช่วยกันกดติดตามช่องโบราณว่าไว้ของเรา ช่วยกันกดไลค์ และที่สำคัญช่วยกันกดแชร์เรื่องราวเหล่านี้ออกไปให้กว้างที่สุด เพื่อเป็นวิทยาทานและธรรมทานให้คนอื่นๆ ที่กำลังเงินขาดมือ ได้มีกำลังใจและได้พบทางออกดีๆ เช่นกัน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคำสอนดีๆ จากบรรพชน มาถึงตรงนี้ ยายขอบอกบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดให้ลูกหลานจำไว้เลยนะจ๊ะ เหรียญบาทนั้นไม่มีอิทธิฤทธิ์เสกเงินได้ แต่การลุกขึ้นมาทำความสะอาด และจิตที่ตั้งมั่นของลูกหลานต่างหาก คืออิทธิฤทธิ์ที่แท้จริง เหรียญนั้นเป็นเพียงสมอให้จิตเรายึดเหนี่ยว ส่วนมุมที่สะอาดนั้นคือพื้นที่ว่างที่เราเตรียมไว้รับโอกาสใหม่ๆ ที่ลูกหลานถามยายว่า เงินขาดมือจริงหรือ ที่ทำแล้วจะหาย ยายขอตอบว่า จริง แต่มันไม่ใช่ว่าวางเหรียญวันนี้ พรุ่งนี้เงินจะลอยมา มันจริงเพราะว่าเมื่อเราทำพิธีนี้เสร็จแล้ว อย่าหยุด อย่าเฝ้ารอ แต่จงออกไปทำมาหากินด้วยจิตใจใหม่ที่ปลอดโปร่ง ใช้การวางเหรียญนั้นเป็นสัญญาณเริ่มต้นว่า ข้าพเจ้าได้เบิกทางแล้ว ต่อจากนี้ข้าพเจ้าจะลุยทำงานเต็มที่ พลังจากการกระทำของเรา บวกกับพลังของกุศโลบายนี้ มันจึงจะส่งผลให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ ยายก็ต้องขอย้ำเตือนกันไว้เหมือนเช่นเคยว่า เนื้อหาทั้งหมดที่ยายจะพูดต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและมุมมองที่สืบทอดมาแต่อดีต บ้างก็เป็นภูมิปัญญาที่ผสมผสานกันมา ยายมิได้มีเจตนาชี้นำ ชักจูง หรือตัดสินสิ่งใดว่าถูกหรือผิด ขอให้ลูกหลานทุกคนที่ฟังอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนนะจ๊ะ และก่อนจะจากกันในวันนี้ ยายอยากชวนลูกหลานมามีส่วนร่วมกันหน่อยจ้ะ แล้วลูกหลานล่ะ มีเคล็ดลับเรียกทรัพย์ หรือเงินขวัญถุงประจำบ้านที่ทำกันมาแต่โบราณบ้างไหม บางบ้านอาจจะใช้ถุงเงินถุงทอง บางบ้านอาจจะบูชาอย่างอื่น ท่านใดที่เคยลองทำเคล็ดลับ วางเหรียญที่มุมบ้านนี้แล้ว ได้ผลอย่างไรบ้าง นำมาบอกเล่าแบ่งปันกันเพื่อเป็นวิทยาทานกันบ้างนะจ๊ะ ยายจะรออ่านทุกความคิดเห็นเลย ขอบคุณทุกลูกหลานที่ตั้งใจฟังมาจนจบ ขอให้ปัญญาแห่งบรรพชนนำทางชีวิตของทุกคนให้สว่างทั้งทางโลกและสว่างทั้งทางธรรมณกาลทั้งหลาย แล้วกลับมาพบกับยายมะลิได้ใหม่ในโบราณว่าไว้ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า